นี่ครับ วันนี้เราจะมาแกงหวายนะครับ นี่ครับ รู้จักไหมครับหวายนี่น้องเทนจะแกงหวายให้กินนะครับ นี่ครับ วันนี้กินฝีมือน้องเทนนะครับ
แกงหวาย
ครับจ่าวุฒิก็ไม่ทำหาอะไรถ่ายแต่รูปถ่ายแต่กล้องอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวเลย แต่ดูที่มันอ่อนๆนะ นี่ได้แล้วได้แล้วนี่อ่อนได้อ่อนได้แล้ว นั่นแหละ แล้วก็ปอก
โอเคนะครับ
ที่มันแก่ๆนี่เราเอาที่ขาวๆนะครับปอกเปลือกออกเอาที่ขาวๆนะครับจริงๆถ้าจะให้มันหอมนะครับ เราต้องไปเผาก่อนนะไปเผาไปลนไฟนะ ไปเผาก่อน แล้วก็มาปอกมันจะเอาไปแกงมันจะหอมครับ แต่ ถ้าไม่เผาก็แกงเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรแต่จ่าไปเลือกอีกทีหนึ่งปอกไว้เถอะ ครับวันนี้กินฝีมือน้องเทนนะครับ เทนแกงหวายให้กินนะครับ
แกงพูดอย่างนี้ครับ
อะไร
หวาย มันจะเวลามันตกเกณฑ์ทำยังไงจ้ะ
หวาย แล้วหวายกับหวายเหมือนกันไหม
นี่ไง เหมือนกัน
อ๋อที่ว่าเขาถวายพระถวายพระอันนี้อ๋อนี่เราไปถวายพระ
ใช่เนี่ย
นั่นได้แล้ว ตัดหัวตัดท้ายพอ จะจ่าไปเรียกเอาในแก่ตัดออก ถ้าให้ดีต้องมีหน่อไม้สักหน่อหนึ่งมาใส่ครับมันจะรสชาติมันจะขมๆนับหวายนี่ ดัดแกงใส่หน่อไม้ผสมหน่อไม้สักนิดนึงก็ดีสักหน่อหนึ่ง นี่ซื้อมานี่มัดหนึ่ง20 บาทนะครับนี่ มีอยู่สี่ยอดเป็นยอดหวายนะครับ มีอยู่สี่ยอดมัดหนึ่งเฮ้ยมัดหนึ่ง10 บาท มัดหนึ่ง10 บาท เลยลองซื้อมาทำกินแบบไม่ได้กินนานละ ครับเมื่อเราได้ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะไปเลือกตรงนี้ อันนี้มัน ปลายๆมันหลายวันแล้วนะเราก็หั่นออกที่มันดำๆแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผ่าครึ่ง ซอยเป็นชิ้นเล็กๆผ่าครึ่ง นี่ครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็มาหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นบางๆ ซอยก็ได้ครับนี่ซอยแบบนี้ ซอยมันซอยหน่อไม้นะ นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปต้ม เอาไปต้มอีกทีนะครับไม่รู้ว่ามันจะขมขนาดไหนต้มแล้วก็ลองชิมดูถ้ามันขมอยู่ก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่เทน้ำทิ้งแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่หลายๆรอบจะได้หายขมนะครับ นี่ไว้อ่อนอยู่นะครับ จะลองแกงดูคอยติดตามต่อไปนะครับ ชะอมนะครับ เรียบยอดชะอมนะครับ เก็บรถเอาไป นี่ครับมันมีหนามเหมือนกันครับต้องระวังเวลาเด็ดต้องเด็ดระวังหักขึ้นแบบนี้ หนามจะได้ทิ่มมือ
น้ำไม่ใช่มีปืนครับ
ถูกต้องแล้วครับ ฐานไม่ใช่ดินเหนียวครับ แต่ฐาน
ดินเหนียวไม่ใช่ทหารครับ
ชมแกงใส่ยอดหวาย ที่สองคนกับหมู่บูมน้องเทนมาช่วยเฉยครับมันไม่กิน
ครับ ผมมาช่วยเฉยๆนะครับ
ครับ แฟนคลับจะว่าจ่าวุฒิไม่ทำหาอะไรเลย
จริงกันเนี่ย
เก็บได้ครับยอดตรงนี้ เก็บได้เก็บได้เอา
ไม่เก็บที่นี่จ้ะ
จะให้กำลังใจเอาเทนเนาะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ
เอาเทนเนาะ มันไม่มีหนามนะครับมันเป็นชะอมพันธุ์ไร้หนาม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปแกงใส่ ยอดหวายกันครับ
เดี๋ยวจะไปแกงใส่หม้อนะครับ ใช่ไหมจ๊ะ
นี่ถ้าไม่บังคับมาเทนก็ไม่มาใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกจ้ะ
มาพอแล้ว
เอาไป
โอเค ได้ครับยอดชมนะครับเดี๋ยวเราไปแกง
แล้ว
ใส่ยอดหวายกันต่อไปครับ พูดได้เลย
ครับวันนี้เรามาเก็บเห็ดแกงกันนะครับเนี่ยแกงครับ
เห็ดอะไรครับ ไหนครับ
เห็ดแกงกับเห็ดอูลิงนะครับ
เห็ดแคง เห็ดแคงเขาอาจจะไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ
นี่ครับ
เห็ดแคง
นี่ครับไอ้ ขาวๆนี่ครับนี่
เห็ดแคงเหมือนหอยแครงไหม
เห็ดแคงเห็ดแคง นี่ก็เรียกแคงเห็ดแคงนะครับ
ถ้าหอยแครงนี่ต้องถามจ๋านะ
ผมชอบแกงแกงครับ
นี่ครับ เขาไปทำอะไรกินเทน
เราจะเอาไปแกงใส่เปล่านะครับ
ฮะ
แกงใส่เปล่ามะพร้าวทั้งลูกเลยครับ
แกงใส่มะพร้าวทั้งลูกเลย
กับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ
แล้วมีเห็ดอะไรอีกเนี่ยมาดูดิ
แล้วก็มีเห็ดอูหนูหรือว่าอูลิง
เห็ดหูหนูหรือว่าหูลีนะครับ
แกงไว้แกงไว้กลาง
อันนี้มันแก่แล้วไหมเนี่ย
มันไม่แก่ครับมันยังอ่อนอยู่ยัง18 17 18อยู่ครับ
มันแห้งน้ำจ้าพอใส่น้ำปุ๊บมันโอ้สุดยอดเลยจ้า
มันจะบานน้ำครับ
เหรอ
ใกล้ได้ลู20
นี่ครับ เห็ดแคงมันขึ้นตามขอนไม้แบบนี้นะครับขาวๆเนี่ย เห็นไหมไอ้นี่มันแก่แล้วนี่ วันนี้มันแก่แล้วนี่
มันไม่แก่หรอกครับ
ไม่แก่แล้วไม่เก็บเอาอ่ะ
มันเล็กอยู่อันนี้ครับ มันแห้งครับ แต่เดี๋ยวพอไปโดนน้ำมันก็จะบานครับ
นี่เห็ดหูหนูนี่เห็นไหม
อันนั้นเดี๋ยวดูหนูเปื่อยแล้ว
หูหนูเปื่อย
เหี่ยวแล้วครับ
นี่เห็ดหูหนู นี่เห็ดแคง เห็ดแคง นี่เห็ดหูหนู
พี่เด่นจะนอนเพิ่งมาจ้างก็ไม่เนาะ
มา จีกินนะครับนี่
ไอ้มุดกลัวหนอนไหมอ่ะ ไอ้มุดแล้วกลัวหนอนนะ
ไอ้มุดไง
ไอ้เทนก็กลัว นู่นฝั่งนู้นเอามาให้หมดเอามาให้หมดสองสามตัว
เดี๋ยวจะเอาไปทอดนะครับหนอนกล้วยนะครับ
ไม่กลัวเทน
คนบ้าอะไรอะกลัวทุกอย่าง
ไอ้ยาเล่นยังไงวะ
แล้วคนบ้าอะไรกลัวอึ่งอ่างวะ
ว้าไอ้วะ
มีหมดยังไงมีตีตัวสองตัว
ได้สองตัว
เอามา
เนี่ยตีนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยดูภา
พี่เต้นนอนนะนะ
พกีฬามันนะ เทนมาใส่มดดิมันกลัวไหม มดกลัวไหม
ก็ไม่กลัวนอนจ้ะ
ไม่เชื่อ
<laughs> มีต่อยครับ
เอาเทน จัดการเลยเทน
ไปไหน
มด <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้วชมมาแล้วครับแล้วก็มาเด็ดอย่างนี้นะครับ เด็ดยอดที่อ่อนๆมันแก่แล้วก็ทิ้งไป เราไม่เห็นหน้านะครับเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นใคร นี่ครับ เด็ดยอดอ่อนๆมันนะ มีปลาแห้งด้วยนะครับนี่ครับปลาแห้งจะตำใส่ลงไปนะครับให้น้ำมันเข้มข้นขึ้นนะครับ ปลาแห้งครับปลาแห้งนะครับ นี่เป็นปลาแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาตำให้มัน ให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ ตำให้มันแตกๆนิดหน่อย เพราะบางทีก้างมันแห้งก็จริงแต่ก้างมันยัง เป็นก้างอยู่ครับพอตำลงไปให้ก้างมันละเอียดนะครับ เดี๋ยวเวลาไปต้มแล้วก้างมันจะฟื้นคืนชีพมาเดี๋ยวทิ่มปากเลยก็เลยต้องมาตำก่อน ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ ตำแค่ก้างมันยุบตัวใช่ พอ เสร็จแล้วครับนี่ครับ ยอดหวายที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับก็ต้มเดือดจนได้ที่แล้วนะครับตอนนี้ต่อไปก็เป็นการปรุงนะครับ ใส่ หอมแดงผ่าซีก ใส่ลงไป ใส่ปลาร้าตอนลงไป จริงต้องเป็นน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้ามันแห้งหมดเหลือแต่ตอนก็เลย ใส่ตอนเดี๋ยวมีน้ำปลาร้าตามไปอยู่ ใส่ตอนมันจะเข้มข้นกว่านะครับ เราเลือกก็เลยเลือกที่จะใส่ตอน นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าขวดลงไปด้วยนะครับ ผมเทใส่กันนั่นเทกระปุกเดียวกันให้ปลาร้านะอันนี้เหลือแต่ตอนละ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปลาแห้งที่เรา ตำไว้ใส่ลงไปเพิ่มความเข้มข้นเทลงใส่ได้
เดี๋ยวต้องใส่กันมาเลย
ใส่เห็ดนะครับ มีเห็ดหูหนู เห็ดแคง เห็ดอะไรนะ อันนี้เขาเห็ดอะไรวะ เห็ดหอม เห็ดหูหนู เห็ดแคง เห็ดหอมที่เราไปเก็บมานะครับ ใส่ลงไป นิดหน่อย สีสัน เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ใส่ผักนะ ผักต้องใส่ทีหลัง ตรงนี้มันสุกยากนิดนึง เห็ดหอมนี่สุกยาก รสดี เสร็จแล้วใส่ผักชะอมลงไป คนนิดนึง ผักมันอยู่ข้างล่าง ผักยังสุก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นการกินครับ แกงยอดหวาย ครับ ดูเจ้าเหมียวมารอกินกล้วยฉาบครับ เมื่อก่อนกินช็อกโกแลต เดี๋ยวนี้เขาว่าช็อกโกแลตแมวกินไม่ดีก็เลยหันมากินกล้วยฉาบเนี่ยครับ เนาะ กินไป 2-3 ชิ้นแล้ว คนกินอะไรกินตามหมดเลย แมวกินกล้วยฉาบ ช็อกโกแลตก็ชอบกินครับ แต่ว่าไม่ให้กินแล้ว เพราะเห็นเขาว่าแมวกินช็อกโกแลตไม่ดีก็เลยไม่ให้กินครับ กินขนมกินกล้วยฉาบแทน